สหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี เชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและการตลาด จัดงานตลาดนัดสินค้าเกษตรเกรดคุณภาพจากสหกรณ์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัยชาญ สิทธิวรัตธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตลาดนัดสินค้าเกษตร เกรดคุณภาพจากสหกรณ์ ภายใต้โครงการเสริมสร้างการพัฒนาความเข้มแข็งของเกษตรกรกลุ่มเกษตรกร และสถาบันเกษตรกร โดยใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมหลัก เสริมสร้างการพัฒนาความเข้มแข็งของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และสถาบันเกษตรกร
ได้พูดกันไปเมื่อสักครู่นะคะว่างานวันนี้
กิจกรรมย่อยพัฒนาศักยภาพการประกอบอาชีพด้านการเกษตรของเกษตรกรสมาชิกของสถาบันเกษตรกร
นารีรำไทยนะคะก็ได้มีการ
ณห้างท็อปพลาซ่าสิงห์บุรี
ไปดึงเอา
จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีนายกฤษดากร กิ้มสวัสดิ์ สหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน จังหวัดสิงห์บุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร สมาชิกของสถาบันเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาทั้งภาวะเศรษฐกิจภัยธรรมชาติและโรคระบาด ซึ่งส่งผลกระทบทำให้รายได้ของเกษตรกรสมาชิกของสถาบันเกษตรกรลดลง อีกทั้งในสภาวะการแข่งขันที่สมบูรณ์ในตลาดสินค้าการเกษตร ปัจจัยหลักที่จะทำให้เกษตรกรสมาชิกของสถาบันเกษตรกร สามารถดำรงอยู่ในธุรกิจนี้ได้ คือการลดต้นทุนการผลิตการเพิ่มมูลค่าผลผลิตการเกษตร และพัฒนาด้านการตลาด จึงได้มอบให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีจัดทำโครงการเสริมสร้างการพัฒนาความเข้มแข็งของเกษตรกรกลุ่มเกษตรกร และสถาบันเกษตรกร โดยใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกษตรกรสมาชิกของสถาบันเกษตรกร ได้มีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงคุณค่าของการลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าผลผลิตการเกษตรมากขึ้น
สิงห์บุรีค่ะ มีเชิญนะคะข้าวสารจาก สาวสวยมาเลยค่ะ
อีกทั้งเป็นการส่งเสริมสถาบันเกษตรกร
ถ่ายรูปเลย
ให้เป็นแหล่งรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกเพื่อจำหน่ายโดยจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาและเสริมสร้างสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งเป็นที่พึ่งของสมาชิกและชุมชนได้รวมถึงเป็นองค์กรหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในชุมชนรวมทั้งขับเคลื่อนนโยบายจากภาครัฐสู่ชุมชนต่อไป
ต้องมาดูโชว์ด้วยไหมคะ อ๋อนี่ดูโชว์สดๆเลยค่ะ เขาถือออกงาน มากและสวยมากงานฝีมือการจักสานเนี่ยแต่สุดมีอยู่สองลูกบนเวทีนี้เท่านั้นจากสองร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส้มโอทับทิมนะคะ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเรานะคะนะคะซึ่งเป็น
โดยการดำเนินงานที่ผ่านมาสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีได้จัดการประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและการตลาดร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรี
ต้องบอกว่าเป็น เมื่อสักครู่ยังเรียกชิมเลยแต่ยังไม่มี ก็อย่างที่บอกนะคะว่า
และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงาน ตลาดนัดสินค้าเกษตรเกรดคุณภาพจากสหกรณ์ขึ้น โดยเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตและผู้บริโภค เป็นการขยายโอกาสทางการตลาดของสินค้าเกษตร และเพื่อช่วยให้เกษตรกรสมาชิกสถาบันเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นสำหรับการจัดงานตลาดนัดสินค้าเกษตร เกรดคุณภาพจากสหกรณ์ได้กำหนดจัดขึ้นครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สาม ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่ สี่ ระหว่างวันที่ หกถึงแปด กรกฎาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป ก็จัดให้มีการแสดงและก็จำหน่ายสินค้าเกษตร จากเกษตรกรสมาชิก สถาบันเกษตรกร กิจกรรมส่งเสริมการขายนาทีทอง การสอนอาชีพจึงขอเชิญชวนทุกท่านได้ไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร เกรดคุณภาพจากสหกรณ์ได้ ณ ห้างท็อปพลาซ่า สิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับ